เพื่อนๆจ๋ามาทานข้าวกับปูเป้นะจ๊ะ อาหารถาดนี้นะคะ นี่ผักหวานนะผักหวานมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ ทุกท่านค่ะหัวปลีเนี่ย ทุกท่านควรที่จะรับประทานนะคะเพราะว่าเขาจะไปบำรุงเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดของเราได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ สังเกตไหมคะทุกท่านค่ะ ท่านที่เป็นแม่ลูกอ่อน นี่ปูเป้ขอพูดสาระดีๆนะท่านที่ก็เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ เขากินหัวปีแล้วทำไมน้ำนมถึงไหลดี นี่ไงประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ทุกท่านค่ะอาทิตย์หนึ่งกินสักครั้งหนึ่งสองครั้งดีเยี่ยมเลยนะจ๊ะอาหารถาดนี้ปูเป้กินคนเดียวเด้อเพื่อนๆจ๋าอุ้ยลืมแนะนำค่ะ นี่แกงจืดนะคะ แกงจืดผักกาดขาวใส่ไข่แล้วก็หมูสับนะคะที่ทักขา โอ้ยมีแรง <laughs> มีแรงวะวาบเลยแกน้ำพริกนะคะ ที่รักขาใส่ปลาป่นเยอะๆนะคะ อร่อยอร่อยมากๆค่ะ นี่น้ำล้างมือฉันล้างมือแล้วนะมือก็ฟอกสบู่ฟอกแฟบมาแล้วเด้อมากินข้าวกับฉันถั่ว บอกเลยว่าอร่อย ทุกวันนี้ อาหารการกินนะคะทุกท่านค่ะ ต้องดูแลสุขภาพนะเป้จะบอกให้นะ เพราะว่า สารพิษเยอะ เนาะถ้าเราไม่ดูแลตอนนี้เราจะดูแลตอนไหน อร่อยอร่อยมากินข้าวกับปูเป้อะคุยอะไหนกินคนเดียวน้ำพริกนี่ฉันเก็บกิน คนเดียวแหละเก็บกินทั้งวัน บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ แซ่บหลายเพื่อนๆมากินข้าวกับปูเป้มา อาหารเป้จะนึ่งเอานะคะนึ่งเอา กล้วยอ่อนก็เท่ากับลูกกล้วยอ่อน กล้วยมีหน้าที่อะไรรู้ไหมคะ กล้วยเขาจะมีหน้าที่ ไปดูแลระบบลำไส้ของเราให้ทำงานเป็นปกติ ดีมากด้วยนะคะ นะ นึ่ง ให้มันสุกๆมันจะแซ่บ หรือท่านใดชอบกินดิบก็ได้นะกินดิบกินก็ขนมจีนเด้อ แซ่บ เอาทำห่อหมก หลุดปืดหลุดปืดเลย จิ้มบับคุยเลยค่ะเนื้อปลามากก็แซ่บแซ่บ มา อร่อย ยอดอย่างงาม แกงผักหวานนะแกงยังไงก็อร่อย เขาจะมีรสหวานอยู่ในตัวเขา อาหารพื้นบ้าน อาหารพื้นบ้านเราค่ะเพื่อนขาเนี่ยยอดงามงามมา แกเอ้ยอร่อยสปายอ่ะ ลืมกินแกงจืด อร่อยทุกอย่าง